มาครับผม คลิปนี้มาเยียะส้าบ่าแตงใส่น้ำปู๋เจกั๋นนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็เอาบ่าแตงมาหั่นมาซอยนะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมาแล้วเปิ้นปอกมาหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปกติต้องใจ๊บ่าแตงแล้วก็เอามาขูดเอานะครับ ผมก็เลยว่า เออ ถ้าซื้อแบบนี้มา เฮาบ่ต้องได้ปอก เปิ้นปอกมาแล้ว เฮาก็เอามาล้างเนี่ย แล้วก็เอามาหั่น เอามาสับหื้อมันย่อยๆ ตี้เนี่ย โชว์สกิลเทพนี่เหรอ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ ต้องหั่นหื้อมันฝอยๆ นะครับผม เนี่ย เอามันย่อยๆ ตี้เหมือนพร้าเลยนะครับผม เนี่ย นี่ก็พอเร่งสปีดมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะดูเทพขึ้นไปแหมหน้อย <laughs> นะ หั่นหื้อมันบางๆ บางตี้สุดเต้าตี้จะบางได้นะครับ อะแล่มแท่มแถนะครับผม แล้วก็เอาไปใส่ในกะละมังพักไว้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปจี่พริกครับผม วันนี้คนกิ๋นตวยเปิ้นบอกบ่มักเผ็ดนะ ผมก็เลยใส่พริกกะเหรี่ยงไป 2 เม็ดนะครับ แล้วก็พริกอะหยังนี่ เปิ้นฮ้องว่าพริกอะหยังก็บ่ฮู้ จ้างมันเต๊อะ แหม 3 เม็ดนะครับ น่าจะว่าพริกแด้ก่ำใจ๋นะครับผม ก็จีๆๆ ไปเนี่ยนะครับ ก่อนจะจี่นี่ก็คือเอาส้อมจิ้มๆๆ มันจะได้บ่แตกใส่หน้านะฮะ ไอ้เม็ดน้อยๆ นี่มันสุกละนะครับ ก็พักขึ้นไปก่อน เหลือเม็ดใหญ่ๆ นี่พริกกะเหรี่ยงเนี่ยก็เอาอันส้อมเฮาหนาบๆ นะฮะ หนีดๆๆ มันลงไปนะครับผม หลังจากตี้มันสุกแล้วนะครับผม เฮาก็เอาไปใส่ครกนะครับ นี่นะ ต๋ำหื้อมันเลียก ต๋ำหื้อมันละเอียดนะครับผม นะ หลังจากนั้นก็ตักอะหยังบ่ฮ้องอะหยัง ตักบ่าแตงเนาะ ตี้ผมหั่นไว้ตะกี้นะครับ ลงไปคลุกนะ เอาไปเกียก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  พริกมันจะได้ออกมาเสี้ยงๆ นะครับผม นะ น้ำมันในบ่าแตงมันจะได้ออกมา แล้วก็เหมือนกับว่าล้างครกไปในตั๋ว แล้วก็เอามาใส่ในกะละมังตี้เฮาพักไว้ตะกี้นะครับผม หลังจากนั้นใส่ปลาร้าแซ่หลงอาหารเจนะครับ ข้นๆ นัวๆ บ่ต้องใส่นักนะครับ มันจะเก็มนะครับผม นี่นะ ข้นนัวแต่บ่เหม็นนะครับผม รับประกันเลยนะครับ ใผว่าเหม็นนี่เอามาคืนได้เลยนะครับ รับประกันคืนเงินหื้อนะ ใส่ผงปรุงรสเจนะครับ ใผตี้บ่ชอบห้าเหม็น บ่ชอบห้าอีสานนะครับ สั่งไปได้นะ ขวด 60 บาท นี่น้ำปู๋เจนะครับ ดำคือลึนะครับ ใส่เข้าไปนะ เกิ่งจ๊อนนะครับ แล้วก็ใจ๊ปากหนีดหนีดหนีด เฮาบ่ได้ต๋ำนะ ปกติมันต้องขูดขูดน้ำมันจะออก อันนี้เฮาซอย เฮาหั่น เฮาซอยมัน น้ำมันบ่ออกนะครับ ก็เอาปากเนี่ยเฮาหนีดหนีดหนีดแต๊ๆ นะครับผม จะเอาลงครกเน้อ ก็กั๋วมันจะแหลวลงไปนะครับ ผมก็ใจ๊ปากเอานะครับ นะ หนีดหนีดหนีดในกะละมังเนี่ยนะครับ สักกำมันก็จะมีน้ำออกมา เอาเลาะเจาะแจ๊ะอีกอะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะ พอมันเข้ากั๋นดีแล้วก็ใส่ผักลงไป หอมก้อมกอก็หอมด่วนนะฮะ หรือว่าสะระแหน่นะครับ กับ เอาแล้วแมงลักเนาะ นะ อันหอมด่วนก็มีน้อยเดียว มีสามยอด <laughs> ช่วงนี้มันออก อ่ะ หลังจากนั้นก็ลงจานนะครับผม เนี่ยครับ ส้าบ่าแตงใส่น้ำปู๋เจนะครับ น่ากิ๋นครับ จะใดก็ฝากติดต๋ามแซ่หลงอาหารเจทุกช่องทางนะครับ บ่จะว่า ติ๊กต็อก บ้านเขียว บ้านดำ บ้านแดง ป้าในติ๊กต็อกก็ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อกั๋นตวยนะครับผม นะครับ ช่องทางอื่นก็ฝากติดต๋ามตวยนะครับ มาครับ วันนี้ส้าบ่าแตงใส่น้ำปู๋เจ นี่ น้ำปู๋ นี่ กับโปรตีน โปรตีนปิ้ง
ป้าน้อยเองนะคะ
น้ำปู๋เจนี่
ป้าน้อยเองนะคะ
นี่น้ำปู๋แซ่หลงอาหารเจ เป๋นจะไดบ้างครับ
เหมาะ
ข้าวเหนียวอะ
ลำขนาด ได้แต่นม
คนรวยเปิ้นจะกิ๋นติ๊ดใหญ่ละ กิ๋นกำน้อยกำน้อย
อิ่ม
กิ๋นโปรตีนย่างกับส้าบ่าแตง มาครับ ส้าบ่าแตงเจ นี่ ใครอยากสั่ง สั่งน้ำปู๋ได้นะครับ นี่ ดูเนื้อ เนียนๆ
ใส่ส้าบ่าแตงก็ได้ ใส่ยำหน่อไม้ก็ได้
ใส่ยำหน่อไม้ ใส่ส้าบ่าแตง
เมืองก็ได้เนาะ คนรวยเปิ้นบ่กิ๋นอันใหญ่ ก็เปิ้นได้กิ๋นอันนั้น บ่หันเนาะ
บ่หันหยัง
บ่หันตั๋วเก่า บ่ใจ้ ใส่แว่นใส่แว่นต๋าหันตั๋วเก่า
นี่เหรอ
บ่งาม
งามแล้ว งามแล้ว
งามก่อ เดี๋ยว FC ป้าน้อยตกใจ๋นะ เหมาะเนาะ
เผ็ดมากแต่เหมาะ เพราะฉะนั้นบ่กิ๋นนะ เออ บ่กิ๋นเผ็ด ป้าน้อยบ่กิ๋นเผ็ด
เอาไปตัดอยู่มั้งเหรอ
โอ้ บ่ตัดอะ ลงเอียกอะ
ฮะ <laughs> นึกว่าเอาไปตัดต่ออยู่อีก ไปงาม กิ๋นข้าวงามงามงาม โอ้ย ใส่แล้วเสียสวยหมด อ๋อ นึกว่าเอาไปตัด ลำอยู่ อันนี้คนกิ๋นข้าวลำอยู่ ตั้งแต่งวามงวาม ตั้งนี้ก็ลำอยู่
สีจะได้ผอมเนาะ จดข้าวเหนียวตึงวัน มาครับ มา ใผอยากสั่งน้ำปู๋สั่งได้เนี่ย
อุ๊ย
มันจะมา ASMR มา
ต่อไปนี่มีโปรแกรมอะหยัง ทำครบเมนูต๋ามเพลงเนาะ ของกิ๋นบ้านเฮา ส้าบ่าแตงนี่อยู่ในเพลงเนาะ
นี่เหรอ มีเนาะ
มีเหรอ
เป๋นส้าบ่าแตงลาย นี่เฮาบ่ลาย มันเป๋นบ่าแตงซ้ำ <coughs> เดี๋ยวน้ำพริกแมงดามามักเหม็น ขออนุญาตกิ๋นข้าวก่อนนะครับ ใผอยากสั่งน้ำปู๋สั่งเลย กระปุก 50 บาท ค่าส่ง 50 บาท ปลาห้าก็มีนะ นัวแต่ไม่เหม็น นะ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ